มันเริ่มจากวันหนึ่ง วันที่ผมนั้นได้ไปเที่ยวที่ออสคอป ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีการวิจัยและเทคโนโลยีมากมาย ซึ่งขณะที่ผมนั้นกำลังถ่ายรูปสาวอย่างเมามัน เอ้ย นี่เป็นเป็นสาวที่น่ารักเอามากๆ ซึ่งในขณะที่ผมนั้นกำลังถ่ายรูปสาวอย่างเมามัน แต่ทว่าเรื่องมหัศจรรย์ก็ได้เกิดขึ้น เนื่องจากว่าวันนั้นอยู่ๆก็มีแมงมุมอาบรังสีหลุดออกมาจากห้องแลบ โอ้ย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 อยา หมอครับ อาอาการผมเป็นยังไงบ้างครับเนี่ย เดี๋ยวหมอจะพยายามรักษาให้เต็มที่เลยนะ แมงมุมกัดมันก็ไม่ใช่เรื่องเล่นหรอกพิษร้ายแรงด้วย จะว่าไปหมอคือคือว่า ไม่มีเตียงที่ดีกว่านี้เลย เออ เออ โทษทีนะ พอดีโรงพยาบาลเรางบหมด จากที่ตรวจสอบอาการแล้วเจ้าดวงไม่ดีเลยนะ แล้วผมต้องทำยังไงบ้างอะครับ จากที่ตรวจสอบเองแล้วเนี่ย ว่าเราจะต้องทำการผ่าตัดครั้งใหญ่เพื่อทำการดูดพิษออกมา ผมเงินไม่ค่อยมีด้วย ไม่เป็นไรหรอกนะเงินไม่มีมันไม่ใช่ปัญหาหรอก หมอที่ดีนะอยากจะช่วยรักษาคนไข้นะรู้ไหม แต่ว่าถ้าเองเงินไม่มีแล้วก็มันก็ต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ อ่ะยังไงนะหมออ้ออ้าว
อดทนหน่อย อดทนหน่อยอดอดทนหน่อย
อ้าว อ้าวอ้าวอย่าอย่า
อดทน
ปีปีเตอร์หลานป้า เออเออผมเสียใจด้วยนะครับ เออคุณเมย์ ที่ปีเตอร์นั้นได้จากเราไปแล้ว ผมผมไม่คิดเลยว่าเขาจะทนพิษบาดแผลไม่ไหว ไม่เป็นไร หมอก็พยายามทำเต็มที่ที่สุดแล้วแต่ว่านี่เป็นความอับอายของคนเป็นหมอ เดี๋ยวผมจะทำอะไรสักอย่างครับ มึงไม่เหี้ย หันคอหันคอ ยังไงอะคะ ผมว่าเรายังช่วยชีวิตเขาทันอยู่ ดีละ ข้าจะช่วยเจ้าให้ได้ ปีเตอร์ปาร์เกอร์ เจ้าตัวนี้แหละที่ทำให้ปีเตอร์ปาร์เกอร์นั้น อุ้ยเฮ้ยติดไอ้เหี้ยไอ้แมงมุมเหี้ยนี่ยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ยไม่ติดไอ้สัตว์เอ้ย เพื่อที่จะทำการแก้พิษเราจะต้องศึกษาแมงมุมตัวนี้ให้ได้เอาละเพื่อที่จะต้องทำยาถอนพิษเราจะต้องเพื่อที่จะรักษา เออฮะ โอ้ยนี่เป็นหนังเหี้ยอะไรวะเนี่ยไม่สนุกเลยอ่ะก็ว่าอยู่ทำไมคนมาดูน้อยจังเลยไอ้นั่นก็หลับไปแล้วสินะหลับกันหมดแล้วมั้งเนี่ย
มึงคิดว่ามันเฟี้ยว บอสมาปะเนี่ย เฟบรินะครับ เฟบริ
ออกโรงดีกว่า นี่มึงมาดูฟรีอีกแล้วเฮ้ยลุงผมไม่ได้มาดูฟรีนะลุงคือแบบกูเห็นไอ้สัตว์มึงเอาเก้าอี้ไม้เข้าไปอีกแล้วใช่ไหมไอ้เหี้ยบ้านมึงจนมึงก็ไม่ต้องดู เฮ้ย ใครวะเฮ้ยนั่นมันโจรนั่นมันโจรจับมันจับให้หน่อยไอ้เหี้ยเฮ้ยไปจับมันให้หน่อยสิแม่งเอ้ยมันหนีไปแล้วเนี่ยไอ้สัตว์มึงก็ยืนอยู่เฉยๆอยู่ได้มันไม่ใช่หน้าที่ของผมซะหน่อยที่ผมแค่นั่งดูหนังฟรีอะทำจะเอาปืนยิงผมเอาไอ้สัตว์แล้วกูผิดแล้วเนี่ย หนังก็ไม่หนุกยังคิดตังกูอ้าวลุงเบนสวัสดีครับลุงนี่อย่าบอกนะว่ามึงมาแอบดูหนังฟรีอีกแล้วเนี่ยฮะเออคือว่าผมไม่ได้ตั้งใจไม่ต้องพูดมากเลยปีเตอร์ มองกล้องทำไมนักหนาเนี่ย เฮ้ยมึงจะมองกล้องทำไมเหี้ยนักหนาเนี่ยลุง ไอ้สัตว์ลุงบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปดูหนังฟรีทำไมถึงไม่ฟังลุงเลยผมไม่มีตังค์นะครับบ้านเราก็จนด้วยผมก็อยากดูหนังบ้างอะแต่นั่นก็ไม่ใช่เรื่องที่แกจะแอบเข้าไปดูหนังฟรีนะแกนี่มันเลวจริงเลยปีเตอร์ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย สัตว์เอ้ยหลายเฮ้ยอะไร แกนะแกบังอาจไม่จ่ายตังค์อย่างนั้นเหรอ ไอ้สัตว์ เออเออ ยิงไม่โดน อ้าไม่นะลุง ไม่ ลุงเบนลุงเบนปีเตอร์พลังที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่งเดี๋ยวลุงพูดเฮียอะไรเนี่ยไม่เข้าใจ เดี๋ยวลุง ยังไงอะให้กูตายเถอะ <coughs> ไม่นะลุงเดี๋ยวสักวันหนึ่งแกก็จะเข้าใจมันเองนั่นแหละ ไม่ไม่นะลุงอย่าเพิ่งตุยอยู่กับผมก่อนให้กูตายเถอะไอ้กูโดนยิงแล้วเนี่ยโรงพยาบาลเราไม่เรียกวะ เดี๋ยวเดี๋ยวผิดหลุมไอ้เหี้ยลุง ผมคือว่าผม <laughs> ทาดังเหี้ยมาก ฮะ เดี๋ยวนะ ความรู้สึกนี่เป็นอะไรกัน ความรู้สึก เหมือนมีอันตรายใกล้เข้ามาเรื่อยๆฮะบนฟ้าเหรอ เฮ้ย เป็นอะไรไปน่ะเปล่าเปล่าครับเอ่อ ขี้นกอย่างนั้นเหรอ โอ้ยเกือบไปแล้วนะเนี่ย ว่าแต่ไอสัมผัส sixth sense เมื่อกี้นี่มันอะไรกันอะ เฮ้ยให้ตายเถอะดันลืมกุญแจห้องไว้ในห้องซะได้กูนี่ต้องเป็นคนยังไงต้องมานั่งปีนหน้าต่างขึ้นห้องตัวเองและ มันจะมีบันไดทำเหี้ยอะไรเนี่ยถ้ามึงไม่ให้กูปีนขึ้นไปเนี่ยมึงก็ตั้งซะสูงเชียวเอ๊ะเดี๋ยวนะ ฉันรู้สึกได้ขนของฉันมัน ลุกนี่อย่าบอกนะว่าเรา ฮึบ พลังที่ยิ่งใหญ่จะมาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่งทั้งทางที่เรามีพลังแต่เรากลับไม่รู้ตัวเลยสักนิดเดียวแต่ลุงเบนนั้นดันมองกันไกลลุงครับ รูปไข่วะนั่นน่ะไอ้เหี้ยไม่ใช่ลุงกูนี่หว่านี่มันอะไรกันเนี่ยปีเตอร์ในตัวหลานนั้นมีพลังแมงมุมอยู่ตั้งแต่หลานโดนแมงมุมอาบรังสีกัดไปทำให้ลุงรู้เลยว่านั่นจะต้องมีพลังวิเศษแน่ๆยิ่งพอเห็นวิธีการรักษาของหมอแล้วเนี่ย ทำให้ลุงรู้หนักกว่าเดิมอีก เพราะงั้นพลังนี่นะ อย่าเอาไปใช้ในทางที่ไม่ดีนะปีเตอร์ ครับ เออไม่ใช่ของลุงเบนนะ เออวางไอสัตว์วางไม่ได้ ไอสัตว์กดผิด เอาตัวกูไปไหนเอาไอ้เหี้ย เอา เฮ้ยสไปเดอร์แมนมาแล้วเหี้ยสไปเดอร์แมนบินได้ ผมปีเตอร์ปาร์เกอร์เพื่อนบ้านที่แสนดี เฮ้ยเราจะต้องกลับไปที่โรงหนังนั่น เพื่อไปล้างแค้นให้กับลุงเบน อ๋อ เฮ้ยจัดของไปจัดของมา มาแล้วเฮ้ยไปดิวะไปไปไอสัตว์เอ้ย อ้ายเดียวอ่ะ คุมยากจังวะไอ้เหี้ยหลุดไอ้ วิ อยู่ตรงนั้นแหละไอ้สัตว์ เฮ้ย ใครวะ มึงเป็นใครเนี่ย ผมเพื่อนบ้านที่แสนดีสไปเดอร์แมน ข้ามาเพื่อล้างแค้นล้างแค้นบ้าบออะไรฉันไม่เห็นจะรู้จักแกเลยแกไม่จำเป็นต้องรู้หรอกเจอกู อะไรของมึง ไอสัตว์กระสุนหมด อ้า เออเออเออ นี่คนสมัยนี้มันแปลกจริงๆเลยเว้ย อยากเห็นหน้าจริงๆเลยมึงเป็นใครวะเนี่ย ไหนดูใกล้ๆสิ เฮ้ย อ้า อุ้ยข้ามาแล้ว เพื่อนบ้านที่แสนดีอ้า ทำยังไงดีวะเนี่ยทำชั่วไม่ขึ้นเลยอะฮะ สวัสดีครับลุงกระบอกราคาถูกสุดอันไหนอ่ะ เออก็อันซ้ายสุดนะจ๊ะ โอ้ไอ้นี่สินะอุ้ยมันเท่อยู่นะเนี่ยแต่งมาให้ด้วยเหรอเอางี้เอางี้ลุงเออช็อปก่อนจ่ายทีหลังได้ป่ะจะไปได้ดียังไงเล่าเอาเงินสดมาเฮ้ยเหี้ยเสียตังค์วันเดียวแม่งไหนบอกถูกว่าแพงชิบหาย ไปเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อนมึงจ่ายไม่ครบ สัตว์ กูกลับมาแล้ว ไอ้โง่โอ้ยไอ้เหี้ยมึงมาอีกแล้วเหรอสัตว์คราวนี้แหละกูจะล้างแค้นมึงให้ได้เลยใจเย็นพี่แมงมุมใจเย็นเต็มตัว ยิง มึงไม่แถมกระสุนให้ไอ้เหี้ยนี่มึงไปร้านปืนมามึงไปซื้อกระสุนมาเหรอ นี่ของจริงมันอย่างนี้เออเหี้ยมึงยิงกู